คุณเมย์จูงไปถึงทางเจ้าสาวออกมาเจอกันหน้าตู้โอเคนะได้ค่ะทีนี้เนี่ยเดี๋ยวนุ้ยคุยกับโม่แม่แม่ที่ตอนนี้คนเยอะๆยันมาครบยัง
คนห้าคนนะครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
ห้าคนนะในห้าคนนี้เนี่ยวิธีการรับของที่เนียนก็คือโดยปกติให้ขันข้อเข้ามาแล่งโอนหรือว่า
ข้อแล้วขาข้อ
ข้อเร็วหันก็แสดงว่าขั้นห้าขั้นก็คือเข้ามาเลยเมเมใช้วิธีการก็คือต่อเดียวเมเมห้าคนนั้นหนังเรียงกันหมดนะเมเม
ข้ามมาเลยเนี่ยหลังนี้ หลังนี้หลังนี้
มีแม่ว่าใครตรงหนังหนึ่งสองสามสี่ผันหรือ
มีขันมาพัว
อ่าว่าไปอยู่ตรงนู้นนะแม่นะ
พัว จ่ายที่มาทัดมา
ถึงว่าเราเซ็กไม่ได้เลยคนนี้จะตรงมาโต๊ะตัวนี้อะคะผิดทางเนื้อตายออกโต๊ะ
ปลาลูกเออกันมาพัวปลา
แสดงว่าให้เขาเลี้ยวเข้ามาผันนูนเลยนะโอเคนะเราช่วยกันคิดนะซึ่งหลังจากนั้นกับถือวัวของบ้านเจ้าบ่าวมานังและบ้านเจ้าสาวหนังรออยู่ห้าคนแล้ว
ได้ได้ ได้ จ่าย
บ้านเจ้าบ่าวหนึ่งสองสามสี่และห้าเคลียร์เซ็ตเรียบร้อยเมเมก็คือทำตามปกติเมเมรับเซ็ตก็คือมีเมเมพาเข้าไปในบ้านซึ่งถามว่ามันมีกี่ขั้นของเกตขา
ห้า เซ็ตเซ็ตเซ็ต พาเข้าไปในบ้านพาเข้าไปจ่าย หาขั้นลูก
หาขั้นหาขั้นงวดเนาะโอเคเคลียร์ได้ขั้นต่อเดียวเมเมก็คือว่าได้เวลากันหนังเลยซึ่งน้องแว่นเองง่าย
หาขั้น ได้
ทีนี้เองเนี่ยใครที่กันประตูเงินประตูทองเพื่อนเพื่อนกันค่ะเพื่อนเพื่อนเองเนี่ยจะกันตรงไหนอุโมงค์สีข้าวพีพีพีป้อนกับน้องบูมนุยอยากให้กันตรงไหนลูกตั้งแต่ทางเข้าบ้านไหม
นี่จะบอกนะว่าเจ้าบ่าวมาแล้ว
เส้นตรงตรงนี้
เขาตั้งขบวนที่หน้าเทศบาลเลย
โอเคโอเค